สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขวัญข้าวเนี่ย จะมา ทำคลิป สร้างบ้านต้นไม้ใน Roblox นะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ามี ต้องมี EP 2แล้วแหละ ต้องมีค่ะ ต้องมีจริงๆนะคะ มันจะต้องมีจริงๆ มันต้องมีแน่นอนอ่ะ อันนี้ของเขาก็สร้างเป็นเครื่อง ผลิตแร่นะคะ ซึ่งโอ้โห อันนี้คือแบบ เงินของเขายังไม่ถึงไง ของเขาก็เลยแบบยังซื้อไม่ได้โอเคกดได้45 47 19 50 51 52 53 57 59 60 63ของเขานะคะก็ จะสร้างรั้วนะคะแต่ยังสร้างเลเซอร์ป้องกันไม่ได้ เพราะว่าแบบของเขายังแบบ เลเวลมันยังไม่ถึงอะเห็นไหมยัง36เลย ยัง36อยู่เลยนะคะ และทุกคน นี่ ต้นไม้นะคะ สร้างต้นไม้ แล้วก็สร้างของเขาก็จะไปจับแมลงนะคะ จับผึ้งอะจับผึ้ง เพราะว่ามีแต่ผึ้งนะคะไม่มี ตัวอื่นนะ คือมีแต่ผึ้งเด้อ มีแต่ผึ้ง เขาก็กำลังออกตามหาผึ้งค่ะ ออกตามหาผึ้ง นี่คือของเขาก็คือแบบ นี่นะคะมันเป็นชื่อของเขานะคะของเขาจะ โอ้ได้70โอ้ ว้าว ได้100 105อ้าว ของเขาไปซื้อเครื่อง ผลิตแร่เหล็กนะคะ ได้77นะคะ ได้เป็นเครื่องปั๊มแร่นะคะทำให้แร่เนี่ยมันแบบ ขยายอะค่ะเป็น แร่ อะไรอะ แร่ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ใช่ใหญ่ขึ้นดิเยอะขึ้น แล้วก็ ของเขาก็ไปเหยียบเอาอันนี้ต่อนะคะ แล้วของเขาเนี่ยก็ กำลังเดินไปนะ ตรงนี้ใช้30เองของเขาก็กำลังแบบ เนี่ยนะคะตอนแรกของเขาคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ไง คือ แบบมันต้องใช้ Robux ไงแล้วของเขาคือไม่มีเด้อไม่มีเด้อ ไม่มีอ่ะไม่มี ของเขาก็เลยแบบ อ๋อ เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น แล้วก็สร้างบันไดค่ะ สร้างบันได ต่อไปนะคะก็ปีนขึ้นไปค่ะอันนี้50ของเขาก็สร้างตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้55ของเขาเหลือ11เขาเหลือ11นะคะ ของเขาก็ออกไปจับแมลงแล้ว จับแมลงบ่อยมาก นะคะก็ เห็น ผึ้งสีชมพู นี่อุ๊ยไม่โดน ของเขาก็เห็นแทมโบลีนอะไรสักอย่างนะคะ ของเขาก็จะโดดขึ้นไป อุ้ยติด ของเขาก็แบบ ตรงนี้กำลังงงนะคะเพราะไม่เคยเล่นว่าแบบเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนะ อันนี้คือเขาก็บอกว่าคุณจะซื้อผึ้งเป็นสัตว์เลี้ยงไหม นี่นะคะ มีหลายตัวเลย อันนี้ใช้50ผึ้งนะคะ ของเขาก็มีสีชมพูต้องใช้ 1,000 ของเขาก็เลยเอาแบบกำลังดูอยู่กำลังดูว่ากำลังเอาอะไร ของเขาก็เลยตรงนี้กัน ตรงนี้ของเขาก็แบบมันเป็นอะไร เขาก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ จากนั้นของเขาก็แบบต้องเดินกลับบ้านค่ะแต่ทุกคนเห็นเอา ปุ่มที่มันเขียนเป็นรูปบ้านไหม นั่นแหละมันสามารถวาร์ปกลับบ้านได้ กว่าจะรู้อีกทีก็คือจะจบคลิปนู่น สปอยและ ได้3ตัวนะคะ ผึ้ง3ตัวในตัวเดียว งงไหม ของเขาก็งง ต่อไปของเขาก็มาดูอู้ ได้400กว่าบาท โอ้ย โชคมาโชคมา ปีนขึ้นไปต่อค่ะปีน อุ้ยทุกคนเห็นไอ้ข้างล่างที่เป็นแผ่นไม้กบหลุมไหมมันคืออะไรอ่ะ ของเขาไม่แน่ใจนะคะ อันนี้มันแบบ ของเขาก็กระโดดลงมาเลยนะคะไม่อยาก อันนี้ ไม่อยากอันนี้คือไม่อยากอะไร ไม่อยากปีนบันไดให้เสียเวลานะคะ แล้วก็ นี่ได้แล้ว ได้พอได้เงินนะคะได้มาแค่ โอ้ย บางทีนะคะของเขาก็อาจจะแบบ หยุดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่าแบบ คือแบบเสียงมันเงียบไปอะค่ะนั่นแหละ ของเขาก็ไปจับแมลงแล้วไปจับเยอะเวอร์ ของเขาก็ นี่ก็ไปจับแมลงนะคะเฮ้ยเห็นผึ้งไหมเอาของเพื่อนนี่ ของเพื่อนนะคะของเขาก็ไม่รู้ อุ้ยคนเห็นผึ้งอยู่ตรงนั้นไหมไกลๆอ่ะ ตัวนั้นแหละมันจะใช้วิทยายุทธกับของข้า วิทยายุทธก็คือมันจะหลบเก่งค่ะหลบเก่ง หลบเก่งมาก นั่นนั่นบินแหละ มันคงจะไม่ใช่มั้งอันนี้ ได้ หนึ่งตัว คุ้มไหมเนี่ยได้หนึ่งตัวเนี่ย ใครคิดว่าคุ้มช่วยบอกหน่อยนะคะ ใครคิดว่าไม่คุ้มก็ บอกหน่อยนะคะ เขาก็แบบ ไปจับมันอย่างนิ้ว ไปจับแมลงบ่อยจังเลย เนี่ยค่ะ ตอนนั้นของเขาก็ กลับบ้าน กลับบ้านที่ของเขาจับแมลงก็คือไปพักเลย ไปพักมั่งอะค่ะ พักมั่ง อย่างนี้นะคะ ปีนเข้าไปอีกแล้ว ค่ะก็แบบ ไปตรงนี้นะคะ จะซื้อเป็น90 บาท70 บาท70อันนี้คือ35เป็นพรมนะคะส่วนอันนี้เป็น 1,000 เป็นเปียโนนะคะ เปียโน แล้วก็นี้เป็นโซฟาอันนี้เงาผิง อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเพดานนะคะคือมันอยู่เหมือนแบบอยู่ข้างบนไงของเขาก็เลย ไม่รู้นะคะ อ่ะกระโดดโอ๊ะ ทำไมของเขาล้มอ่ะ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ นะคะ ไปจับแมลงแล้วจ้า ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมพี่ไปจับแมลงบ่อยจัง เพราะว่าของเขาไปรีแลกซ์ค่ะ ไปแบบพักมากเห็นเงินแม่นี่แค่38 บาทเอง ของเขาก็แบบ กำลัง ดูค่ะเห็นบ้านเพื่อนมีเลเซอร์ไง กว่าจะได้ทดสอบคือแบบ นานมากถึงมากค่ะ ทดสอบอะไรบางอย่าง ของเขาก็แบบ ปีนขึ้นมาอีกแล้วปีนบ่อยปีนบ่อยมาก แต่ก็ขึ้นมาอีกชั้นถ้าของเขามีบ้านอย่างนี้จริงๆคงจะปวดขามากค่ะ โอ๊ย ไม่ว่าจะหล่นแล้วนะ อันนี้เป็น zipline นะคะ อันนี้คืออย่างแพงอ่ะ 1,500 กับ 3,500 นะคะ ใครบอกของข้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ เขาก็กำลังแบบ ดูเลยว่าอุ๊ยเห็นผึ้งสีชมพูไหม ใช่ไหม ผึ้งสีชมพู อุ้ยหลบหลบนี่แหละตัวนี้ใช้วิทยายุทธกับขวัญข้าวเอ้า ไม่ใช่ อ่ะ อาจจะใช่ก็ได้นะแต่ขวัญข้าวจำไม่ได้ นี่นะนี่นะโอ๊ยโอ๊ยนี่นะนี่นะ ผึ้งเต็มเลยอ่ะนี่สองตัวนะเฮ้ยตรงนั้นก็มี โอ้ เย่ ไม่ใช่เย่นะ yes yes เห็นไหมอีกตัวแล้วก็อีกตัว โอ้โหแถวนี้มันมีเยอะมากเลยอะ แล้วของข้าก็ ไปจับมันเลยก็จับอยู่แล้วนี่ นี่ได้ผึ้งมาสองตัวได้39แล้วอะผึ้ง39ตัว ผึ้ง39ตัวแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้ได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวค่ะ แล้วของเขาก็หยิบดาบขึ้นมานะคะเผื่อจะมีศัตรูแต่ว่า ไม่เห็นมีเลย ของเขาก็เลยแบบ เดินกลับบ้าน ทั้งที่ยังไม่รู้ว่า มันมีปุ่มวาร์ป ของเขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยสังเกตนะคะ ไม่ค่อยสังเกตจริงๆคือไม่สังเกตจริงๆเขาก็แบบ มาดูตรงบ้าน ของเพื่อนไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ กลับบ้านค่ะแล้วก็อู้ได้มา1,189 บาทแน่ แล้วของข้าเนี่ยก็จะ ไปซื้อตรงนี้90 บาท 1,500 1,000 เอ้ย140 60 บาทเป็นพรมนะคะ ในนี้ก็80 120แล้วก็ตรงนี้ก็ เงินไม่พอ นะคะก็อันนี้อีกแล้วค่ะ ก็ดู นะคะก็กำลังดูอยู่นะคะ อุ๊ยตรงนี้มีเป็นแทมโบลีนนะคะถ้าเขียนก็ซื้อมาเองแหละ แล้วแบบ คือแบบ มันดูดีเวอร์นะคะ อ่ะอันนี้ของเขาก็เผลอเดินไปเหยียบอีกแล้ว เผลอเดินไปเหยียบบ่อยเวอร์ ย้ำนะคะว่าเวอร์ เหยียบบ่อยเวอร์ค่ะเวอร์มาก ไปจับแมลงอีกแล้วอีกแล้ว ไม่ใช่ไปจับแมลงค่ะอันนี้คือไปซื้อของ ไปซื้อผึ้งนะคะ วิดีโอของเขาก็อยู่ตรงนี้โอ้ my god ก็มาปีนนะคะ มันไม่หวานอ่ะ ของเขาก็แบบหาเรื่องตกนะคะ ของเขาก็จับแมลงจ้า ของเขาก็กำลังดูผึ้งอยู่นะคะ ว่า มันจะเป็นยังไง มันจะมีหรือเปล่าอันนี้ไงหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะคะได้42แล้ว แล้วของเขาเนี่ยก็เห็นสีชมพูได้กี่ตัว3ตัวโอ้โห ได้3ตัวคือคุ้มนะทุกคนเอ้ยไม่คุ้มเนี่ยพี่ที่จริงมันคุ้มนะ มันคุ้มนะทุกคน เขาก็แบบ อุ้ยตัวนี้3ตัว50ตัวโอ้ my god แล้วของเขาเนี่ยก็ จับแมลง จับแมลงจับแมลง จับแมลงอีกอ่ะ ทุกคนอาจจะแบบของข้าจับแมลงบ่อยจัง เพราะของข้าแบบไม่ในเกมไม่มีอะไรทำไงนะคะ เพราะว่าแบบจะได้ฟาร์มเงินไปด้วย เห็นเพื่อนนะนะคะ เพื่อนมันกระตุกมากนะคะเห็นบ้านเพื่อนมันมีเลเซอร์ใช่ไหมก็เลยแบบจะกระโดดว่ามันข้ามได้เหรอ ผลปรากฏก็คือ ทำไมมันเหมือนมันข้ามไม่ได้ เหมือนมันข้ามได้แต่มันก็ไม่ได้ ได้มา523นะคะ523ก็คุ้มนะ คุ้มเหรอ นะคะก็ ไปที่ห้องนี้ ไปซื้อนะคะ180อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะอุ้ย400เลยเหรอ อันนี้เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะลืมละ ของเขาก็ไปหาเรื่องออกทางหน้าต่างนะคะ ของเขาก็จะกระโดดลงไปเพราะว่ายังอยู่ในละแวกบ้านเราอยู่ของเขาก็พยายามจะส่องตรงมานะคะว่า มันมีอะไรมั่ง ผลปรากฏก็คือไม่เห็นอะไรเลย นี่เป็นอย่างนี้แหละ เขาก็ไปเอาเงินค่ะเอาเงินโดดขึ้นไป ตอนโดดคือเสียวหัวมาก ห้องนี้ไปแล้ว ห้องนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ต่อไปห้องต่อไปเป็นห้องที่ แพงนะคะเป็นห้องหนังสือ ห้องหนังสือนะคะ พูดไปแล้ว แล้วก็อันนี้ ของเขาก็ยังไม่อันนี้นะคะ ของเขาก็ลงมานะคะ มันอยู่ไหนถูกไหม อันนี้ถูก โอ้ย ของเขาก็แบบ กำลังจะออกกำลังกายในเกมนะคะแต่ว่ามันออกไม่ได้ มันจะเป็นลูกวิ่งสักหน่อยโอ้ย เอาจริงๆของเขาก็ใช้เนี่ยทุกคนเขาใช้วิธีการ กระโดดแล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ ประมาณนี้ แล้วของเขาก็วาร์ปไปที่ร้านขาย ของ ตรงนี้เป็นโซนของราชินีนะคะ ราชินีผึ้งซึ่งมีแต่ตัวแพงๆของเขาเลยไม่เอาแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้า ไปดูตรงนี้ดีกว่าได้เงินมาอยากจะครบแล้ว เขาก็มาดูนะคะว่าตัวไหนสวยๆมากตัวสีชมพู 1,000 นะคะ หลายตัวมากที่เป็น 1,000 เนี่ยตัวนี้10ตัวนี้10นะคะของเขาก็ซื้อตัวนี้มา ซื้อตัวนี้ คือซื้อแบบเกือบทุกตัวที่มันถูกอะ อย่างนั้นนะคะของเขาก็มาดูนะคะว่าเราผึ้งออกมา ให้เรายังไง นะคะ นี่ได้ผึ้งแล้วนะคะ นี่เห็นไหมของเขาผึ้งอันนี้ ผึ้งเห็นไหมคะว่าเป็นปุ่มรูปบ้าน ของเขาเพิ่งเห็นจริงๆ ปีนขึ้นมาค่ะกระโดดแทมโบลีนของเขาก็ เฮ้ยเหมือนลืมอะไรบางอย่าง ของเขาก็ไม่ได้ลืมนะ <laughs> ที่แบบ ของเขาก็ขึ้นมานะคะมือลอยค่ะ ล้อเล่นไม่ได้มือลอย ไม่ได้มือลอยนะคะ อันนี้400ของเขาไม่ค่อยอันนี้ของอู้เป็นบันไดนะ บันไดนะ มันก็ยังไม่มีนี้เลยของเขา ก็เลยไปซื้อนะคะไม่มีผนังเลย600เกินงบ เกินงบค่ะ เกินงบค่ะค่ะนี่เป็นหมื่นเลย โอ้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  มันจะมีการปีนด้วย ของข้าหนึ่งก็จะปีนอยู่เรื่อย อยู่เรื่อยนะคะ ไปจับแมลงจ้า เห็น คนไหมคะ เห็นคนไหมคะ คือแบบ โอ้โหอันนี้เป็นผึ้งนะคะ ตัวนี้มันจะใช้วิทยายุทธกับผึ้งหรือเปล่าได้หนึ่งตัวค่ะ ได้หนึ่งตัวค่ะ ได้แค่หนึ่งตัวเองนะ เขาก็ไปจับผึ้งต่อเอาจริงๆไม่ได้แค่ หนึ่งตัวหรอก ข้าวพักมั่วไม่ได้มั่วค่ะไม่ได้มั่ว ล้อเล่นล้อเล่นไม่มั่ว ถ้ามั่วคือต้องทำใหม่ ก็ต้องจะพยายามพากย์ให้ แล้วของข้าวก็แบบ นี่นะคะเข้าไป โอ้มีผึ้งหลายตัวมาก หลายตัวมากหลายตัวเวอร์หลายตัวมาก คือพูดไปแล้วอ่ะ ก็จะพูดซ้ำทำไม อันนี้ก็จะเป็นผึ้งอีกตัวนี่ ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดนนะคะ เมื่อกี้เขาเรียกว่าเมื่อกี้คือแบบไม่ได้ไม่โดนนะคะแค่เขาเรียกว่า จับไม่ถูกค่ะ เขาก็ว้ามาที่บ้านนะคะ แล้วก็มือลอยค่ะมือลอยอีกแล้ว มือค่ะมือลอยมากมาก มือเสร็จแล้วก็เดินค่ะ ในเกมนี้ของข้าชอบมือลอย แล้วของข้าก็ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาขึ้นไป ของข้ามาตรงนี้โอ้โห พันพันมันแพงแพงทั้งนั้น คือเงินไม่พอไงเขาก็เลยแบบ อันนี้ที่จริงมันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับ การแบบสไนลงไปนะโทษทีค่ะโทษทีไม่มีสไนหรือว่าจะแบบดักผึ้งก็ได้ คือจะเล็งผึ้งก็ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่ง เล็งผึ้ง ข้าวก็ แบบเล็ง โอเคต่อไปก็ไปตรงนั้นนะคะตรงนั้นคือตรงไหน ก็ตรงนี้ไง ไปขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งค่ะ ข้าวก็นี่นะคะถ้วยรางวัล โอ้ยเงินไม่พอ โอ้ยเงินไม่พออีก เกมนี้เป็นเกมที่เงินไม่พอบ่อยสุดๆ แบบบ่อยมาก มาก เขาก็วาร์ปมาที่ ร้านขายของ ไม่ใช่ร้านขายของสิร้านขายเครื่อง แล้วก็แบบเผลอไปโดนไอ้คนที่เขาขาย เครื่องให้เราอีก อันนี้ก็อู้ได้มา 1,092 นะคะ เขาก็กระโดดขึ้นไปโอ้ <laughs> อย่างนี้เนี่ย เขาก็มานะคะขึ้นลงขึ้นลง นี่มานี่ไงกระโดดอีกแล้ว ว้าเผลอหล่นนะคะ ไม่ใช่เผลอหล่นหรอกเห็นว่าแบบมันโล่งตั้งนานแล้ว นี่ ว้าวมีทั้งมรกตทองนะคะแล้วก็ เหล็กค่ะ ตรงนี้ของเขาสามารถใช้เป็นจุด ที่สามารถแบบอันนี้ได้เลยนะคะ สามารถแบบเล็งผึ้งได้ว่ามันอยู่ตรงไหนมาก แล้วเขาก็กำลังกวาดตาไปดูนะคะว่า มันมีผึ้งตรงไหนมากของเขาก็พอเล็งได้ปุ๊บก็กระโดดเลย นี่นะคะ ตัวนี้แหละ ได้24ตัวอุ้ยโชคดีโชคดีหลายๆ ของเขาก็แบบ อารมณ์ดีค่ะ ไม่ใช่ลืมกดเงิน ของเขาก็แบบ พยายามจะขึ้นแบบ ที่ของเขาเคยขึ้นแบบไวอะค่ะ ไว <laughs> แต่มันก็ทำไม่ได้แล้วไง เซ็ง แล้วเขาก็มาตรงนี้นะคะแล้วก็ลืมว่าเฮ้ยปลดล็อกมาหมดแล้วนี่ เขาก็แบบจะปีนนะคะแต่ก็แบบ ลงมาดูหน่อยนะคะ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ลงมาดูหรอกคือ ลืมกดเงิน แล้วก็พอเห็นว่ามันน้อยก็เลย ไปหลบในพุ่มไม้ หลบทำไมก่อน จากนั้นเนี่ยก็แบบใช้มุมมองอันนี้นะคะ ใช้มุมมองอันนี้แบบ หาผึ้งนะคะ ซึ่งมันจะยากมากเลยค่ะ มันก็ไม่ได้ยากเลยหรอก กลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ดีที่สุด นะ ได้ผึ้งแล้วหนึ่งตัว คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย ก็กระโดดกระโดดค่ะไม่ใช่เลยหรอกนะคะกำลังจะขึ้นต้นไม้ค่ะแต่ขึ้นไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นไม่ได้สิ ใช่แล้วมันก็ต้องขึ้นไม่ได้ โอเคขอเข้าขึ้นแบบ วิ่งมาใหม่แล้ว มาแล้ว เกมนี้คือแบบของข้าใหม่บ่อยมาก โอเคก็นอกเรื่องมาเยอะมากเลยนะคะ เหมือน ในเกมนะคะเขาได้ยินมาอีกและ เมื่อบ่อยมากค่ะ แล้วจากนั้นนะคะคุณครับก็เดินต่อค่ะเดินต่อไป เดินไปหาผึ้ง เอ้ยไม่โดนไม่โดนวิ่งมาสองตัว อันนั้นก็วาดกลับบ้านค่ะ ได้เงินเท่านี้ ยังเยอะเลยอันนี้ของข้าใช้สโนได้แล้วนะแต่ว่า ขี้เกียจซื้อ นะคะแบบขี้เกียจสุดๆไม่ใช่ขี้เกียจแบบอะไรก็ขี้เกียจนะทุกคน ที่แบบ มันแบบไม่อยากเสียเงินเปล่าๆโอ้โหตรงนี้มีอะไรมั่งเนี่ยแพงๆทั้งนั้น ไม่ได้แพงหรอก เขาก็กำลังดูนะคะว่าต่อตรงนี้ไปอีก อู้มีตรงให้ผลิตแร่อีกด้วยเหรอ มีอีกแล้วเหรอ ขอเชิญค่ะบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะ